แน่น งามค่ะ อันนี้
กินปานพระราชาพี่น้อง
กินปลาปลาราชา
<coughs> ปานพระราชา ของขาวของหวาน
ของหวานกับมีของข้าวกับมี
พี่ก็เขาได้มาหยิบของเย็น มาติเป็น
เลยบ่ได้เมีย
ไม่อยากหัวจ้ะ
อร่อยมากเบน
อร่อย
กินว่าเป็น
ใช่ว่า
โอ้ยแสบขึ้นอย่างนี้เพื่อง
บ่ว่าต้องคุ้มกินเลยบ่ได้อีหลี
หนังก็บอกมี
อุ้ยมันแสบ
นาคือบักบี้เนี่ยกินบักบี้มาเป็น เขาหยิบไป คำหนึ่ง
บ่ บ่ได้อีหลี
เบนมึงสิคำหนึ่งเรียบอส
บ่ กินมันอันนี้บ่ได้
ตอนเนี่ยหน่อยหน่อย
โอ้ผมอายเลย
มันอร่อยมาก
มันเป็นทุเรียน
บ่ข้อแข็ง
มันแสบเด้
เขาได้กิน
ทูเรื่องกับบอกกินบะหมี่กับบอกกิน มันบอกกินอย่างนี้ขึ้นมา
บ่ได้อีหลี
คำหนึ่งที่หนึ่งเอายิบหนึ่ง
บ่อันแต่กินย้วน ไอติมน่ะ
นี่ไอติมผมมีอยู่ติ
ไอติมไว้ใส่อันบางนี่น้ำเด้ มันกินบ่ได้น่ะ ตอนนี้น้อยน่ะ
แต่มันอร่อยนะ
ซิมเนี่ย
มันเลือดๆๆตอนไหนบ่
เนี่ยสีส้มมันเป็นรสชาติไหนสีส้ม
ใช่ครับ อร่อย
บอกมีกับยูสวนเขาเนี่ยต้องเท่าสิ
ครับ
บอกเผาต้นเต็ดเตี้ยหนึ่งเดียวสิ ป้าน
เอาแม่ก็บอกเกี่ยวกับเมื่อไหร่นะ
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ไม่เอาวะ
ฮะ
เอาแข็งเลยเนี่ย
แม่เอาบ้าง มาแม่หน่อย
โค้กกับนี้ได้ถันผู้ใดสิกินโค้ก เอาโค้กบ่
โคก
หลอดที่ใส่
เอาโค้กไหม
ไปกินโคกอยู่ป่ะ
ผมไม่เอาแม่หมดอ้วนแล้วเนี่ย
ไม่อยากเยี่ยม
ไม่เขียวกระดำป่ะ
อันนี้ก็หัวเด้อหัวแบบทุกอย่าง
เอามาให้บิ๊กเลย บิ๊กกินอีกแล้วลูกแม่กินดูอยู่น้ำมะพร้าว เอาให้บิ๊กเลยลูกเอาหลอดเรามีอยู่แล้วเอาหน่วยมาเลย
เอาใส่น้ำแข็งนะครับ
จริงผม
หลอดบิ๊กมีอยู่แล้วเอาให้บิ๊กเอาให้บิ๊กกินเลย
หยอดน้ำแข็งเนี่ย มันเย็นบ่ มันไม่จาง
นี่ไงเอาให้บิ๊กกินเลย
ไม่ได้จืด
นี่จัง
จืด
ร้อยมันเปลี่ยน
ควรไหม ช้อนควรไหม
เอาเหรอ
บอสอยู่ควรบ่กินเนื้อบ่
อ๋อ
เอามาก็ได้ที่ของข้าวนี่กินได้อยู่
เอาหน่อย
เอา อืมแล้วได้กิน
เอาแต่โมกินอะไรวะเนี่ย
ได้อยู่ครับได้
มัน หน่วยแต่ว่ามันม่วนอยู่ครับกินอะไรอยู่
อ๋อยันมีคนมีหนาวมันวะ
เจมบอกพี่หมูตลับมาห่อกับข้าวหน่อยเด้อ
ผลไม้ที่ว่าเป็น
อุ้ยพอดีเลย
เป็นคนน้ำหนาวเป็นปุ๊บตุ๊บเปี้ย
เจม
น้ำไม่กิน
ไม่ได้
บอกพี่หมูตลับมาห่อ
บักงอนกับบักกิน
เอาไป
กับข้าวให้หน่อย
ไม่จะของ
ไม่เจอความบักงอนก็กิน
เอาตลับ
เฮ้ย ว่างตั้ง
เอากี่ตลับเอากี่
ที่เป็นกล่องเล็ก
รับหลังครับ
ตลับเนี่ย
ๆก็
ถามมา
มีกระตอยต้มแล้วก็น้ำจิ้มแล้วก็ป่นแล้วก็ผัก
เอา10
พอดีเลยพวกแย่ครับ
เอามาหมด ต้มปลาอย่างนี้
เอาที่ไหน
ฮะ
เอาอยู่
กุ้ง
ครับ ที่เมือง
กุ้งผู้ชาย
หลังปาก
อืมไม่เจอ
อร่อยมากวันนี้ขอบคุณแม่หน่องนะครับ
กับ
เลิศมาก
เลิศมาก
อยากมากินซูมือตัวนั้นก็ว่างไม่ต้อง
ย่ำใดที่บ่ได้ไปเดินสายที่แบบว่าบิ๊กตื่นขึ้นแบบหมายถึงว่า
มือหนาผัดกะเพราแบบเผ็ดๆอย่างเงี้ยได้ผัดกะเพราทะเลแบบเผ็ดๆ
ได้ผัดกะเพราแม่ก็ได้ผัดกะเพราทะเลผัดกะเพราแต่ยังว่าอาหารลาวได้ไทยได้
อยากว่าเมนูเดียวเพราะอันนี้มันหลาย
ใช่ กะเพราทะเลรวมก็ได้ผัดฉ่าได้หมดนะทำได้ทุกอย่างเลย
นะ มาลูกสร้างมากพี่น้องเอ้ย
ว่าจะสั่ง ว่าแต่ลูกสั่งแต่มื้อนี้เพิ่นสั่งว่าให้เป็นอาหารลาวถ้าอยากกินกะเพรากระบอกแม่กะเพราทะเลกะเพราหมูกะเพราอย่างใดเหมือน ผัดฉ่าอะไรก็ได้นะ
ยังเนี่ยบอกว่าอันนี้แม่ขายบ้านนี่ยังเสียขายบ้านนี่แต่ยังขายอยู่เป็นบอแม่ไลฟ์ทุกวันใช่ไหม
ขายค่ะ ขาย แม่จะเฮ็ดเป็นคลิป
อันนี้เลิศเนาะอันนี้นะ
อันนี้ฉันมากอันนี้แต่ว่าฉันอิ่มก่อนเลยซึมมากทีหลังอันนี้
อันนี้ผัดกะเพราแซ่บ
แม่ผัดกะเพรา
ผัดกะเพราได้
เผ็ดๆแม่ผมขอเอานี่ด้วย
เอ๊ะสิกินบ่
เมนูวันต่อไปขอเป็น ผัดกะเพรา
ขอเป็นผัดกะเพราหมึกกระตอย
ใช่แต่ว่า
แมน
จะมาดูแม่จะมาไลฟ์ตอนแม่ทำได้แบบบุ้มบุ้มบุ้ม
ใช่ทำแบบเสร็จแล้วกินเลยโอเค
หมายถึงว่า
ก็หมายถึงว่าแม่เตรียมไว้แล้วก็ผัดแล้วเสร็จแล้วนั่งกินเลย
ไปถ่ายตอน ใช่
แบบร้อน
ใช่
ถ้าเป็นตัวสิเนาะ
ๆมันต้มก็ได้
ซื้อไปเฮ็ดได้เฮ็ดร้านค้า
มันนิ่มแม่นี่แม่
นั่นอัน
เอาทำผัดกะเพราได้แล้วก็ต้มได้
เคยมากินข้าวแข็งเขาว่าดี
เอาเป็นต้มยำ ต้มน้ำใสหรือน้ำข้นแล้วก็ผัดกะเพรา
หมึกผัดน้ำดำ หมึกผัดน้ำดำกระแซ่บ
อันนี้เราทำต้มยำได้แล้วก็ทำกะเพราได้ เดี๋ยวกันแล้วออกกองมา
ตลับมาแตนบอก
จ้ะเอาใส่ตลับไป
ไม่ถุงบอกตลับเนี่ย
เอาใส่ตลับมันจะไม่ได้ไปหาถ้วยจานได้ยากไหม
เอาไปกินน้ำทางเหรอ
นี่จังได
แม่หน่อยแม่กินน้ำทาง
มันจังไม่ได้ไปนั่นยากอันนั้นแกงส้มไม่มีใครกินเลยไหม
โอ้ยต้มมันไหม หลายคัก
แกงส้มนั้นน่ะ
ทั้งว่าหรอมันหลายปวด800ชนิดแกง
มาเด้อ FC ผู้ใดอยู่ในไร่ตอนนี้มากินน้ำผู้ใหญ่บ้านกับแม่หนองมันหลาย ลูกกินบ่เมิดกันเลยจะห่อให้น้ำพี่น้อง ห่อให้ลูกชาย
โอ้ยหนาบวมมาเดียวไม่น้องมันคือว่าหนาบวม
มันว่าแบบสี่เอาโคว่า
บอบ
ไม่แต่ว่าตัวจริงไม่ได้บวมนะ FC
ใช่เหรอ
ไม่บวมใจจอยอยู่
อุตส่าห์มาขึ้นนี่นอนครบ8 ชั่วโมงหรือว่านอนหลายปวดหนาเลยตึงครับอิ่มเอิบ
อิ่ม
ไม่ได้ไปตำหัวอันไปตำอันไม่หัวโน้มไปตำมันเล็กอันนั้นไหม
นั่งล่าง
นางงานหัวโน้มมันนี่โอ้ยนอนดูหัวแตกไปแล้วเลย
ป้าพี่น้องปลาแดกบอมเครื่องโลเมดไปเครื่อง <laughs> ปลาแดกบอม
มันบอกเข้มมันบอกเข้ม มันบอกเข้มพี่น้อง
มันพอดีพี่น้อง
สร้างไปซื้อ
เป็น รสชาติบ้านๆนะ
เปล่าซื้อได้จะหน่อยข่อยขายอีกเวอร์ชันหนึ่งเนี่ยจะสิบุ้ยหมองกดเด้
<laughs> บอกเพื่อนเนี่ยใครสนใจสีในเพจแม่น้องนะ
ไปเบิ้งใครออกมาแล้วจ้าเพลงไหนแน่เห็นข่อยบอพี่น้องแม่น้องแม่มันแม่ของไปเบิ้งหนังนะบอ
แม่พอท่านได้ไปเบิง เดี๋ยวแม่สิพาพนักงานไปยักมืออยู่
ไปเบิ้งแน่
เนาะ
บาท100 กว่าบาทเอง
เอาไปเบิ้งเถอะจะไปแม่เคยไหลอยู่นี่นั่นเห็นไหมกลับมาเหมือนเดิม
เมฆบัง
เมฆบาท
โอ้ยออนใหม่เนาะสูงเมฆบัง
ผู้ใดว่าท่านได้ไปเบิ้งค่ายออกไปเด้อผู้ใดเห็นลูกซ้าย เป็นไดแสดงดีบ่
ถ่ายไม่เบิ้งแน่ ถ่ายไม่เบิ้งแน่ใครออกนะ
ผู้ใดไปเบิ้งแล้ว
ถึกปัดเด้ เมื่อไรกว่าเก้าอีกเด้เนาะ
มันถ่ายรูปไหมถ่ายเดี๋ยว
ถ่ายรูปได้ใช่ไหม
เก็บวิดีโอมาได้ มันรู้อยู่
เขาไปเขาถ่ายแล้วลง
แม่ว่าสิพาเด็กหน่อยทีมงานไปตอนเนาะ ไปเบิง
เงินเท่าเบิ่งแล้วข้างล่างข้างล่าง
คืออย่างน้อยบอสโจก็
เลื่อนบอลไปทำไหนกัน
เป็นคนสารคามคือกันกับแม่เป็นคนอีสานชื่นชมเนาะแล้วก็นักแสดงก็
ไปแต่งหาบุญ
เนี่ย ลูกชายเนาะไปแสดงแม่หนอกสิไป
เจ้าเลยว่า
ดีใจมาก
อุดหนุน
<coughs> แม่สั่งมาด้วยจากญี่ปุ่นสั่งสินค้ารวมกัน6,000 กว่าบาท แล้วสั่งเนี่ยป้า
มาดู ถามแล้วเนี่ยว่าแสบบอลแล้วแสบอย่างที่สั่งส่งทางไป
6,000 กว่าบาท แกสั่งจะบองจากบางนาคนเนี้ย
อ่า อ่า
อ๋อตลับอย่างนี้
โอ้ย
อ่ะ
นะ
ไม่เดี๋ยวผมพอกันนะ
เราใส่ให้
เดี๋ยวให้เบ
เราใส่ให้
นจัดการสิ
เอาไปกับหัวห้อง
จอยกันพอ
เอา
พ่อไปกิน
ว่าเมื่อเร่งเลิกงานเร็ว
ว่าหมดแรกอาจจะนอนแต่เลิกแล้วนี่
จะร้อย
มา
พี่น้องเอ้ยบังลูกซ้าย
กอง
เบน
เพิ่มกินถึงหอ
เอาเลย
โอ้ ปะเดี๋ยวบวงเราค่อย
อันแนวเพิ่นอยากได้หลายกูมวยไอ FC บางแน่เบนมาทั้งพี่เอาไหมเพิ่นบางแน่แนวที่เบนอยากได้คือหยัง
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
มาหอยนี่เป็นเอามาหอยใส่นี่หอยใส่กล่อง
อันใดที่เบนอยากได้หลายก็มูเนี่ยเอาเบนเบิร์บอกเพิ่นแน่เนี่ย
ปลาแดกบอง
โฆษณาให้แม่ด้วย
แมวพี่
ปลาแดกบองแม่หน่องนะครับผม อยู่ได้3 ชั่วโมงต้องรีบกินให้หมด
บูดเหรอ
หมดก่อน
อ๋อหมด นึกว่าบูด
เนี่ย
มันอยากกินเบิร์ดเนี่ย
ลูกชายแม่น้องเตเล่ามาแม่น้องเฮ็ดน้ำกินแซ่บ
เออ
คือถอดอีแม่มาหาอีแม่เนาะ
ป้ากันพอถูกครับ
นี่แนวเพิ่นอ
ปลาแดก
เอา
ยากพอ
บองแม่หน่องพี่น้องอยู่ได้ 3 ชั่วโมงเด้อ
มาคืออยู่วัดสมัยเขาก็ได้
มากันแน่นบุญ
แทนที่กูเราไปวัดกูอยากไปนั่ง วิเจ้าบอมีอายุใช้งานแค่3 ชั่วโมงมันบอกหอด3เด้อสำหรับหลายคนน่ะ
มันเหมือน
ชั่วโมงเดียว
อันนี้คือของ
ที่บอกว่ามีเวลา3 ชั่วโมงนี่คือบ่แมนมันบูดนะพี่น้อง
อยู่ได้ไม่เกิน3 ชั่วโมง มันเหมือน
มันเหมิด
หอคือนั่นผู้บุญวัดแท้
งานวัด
อันนี้ของหวานอันนี้ของข้าวมันมา
เที่ยวตัว
อันนี้ข้าวเดียวอ่ะเบิร์ด
อันนี้ข้าวเดียวกับเหมิด เดี๋ยว
ของข้าว
เอา กันบวชตัวนี้ไหม
เจ้าบอกกันลันตีความอร่อยเด้อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ฟันธงเรา FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ใครสนใจนะคะ มาที่เพจแม่หน่องขอนแก่นแล้วก็พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามานะคะแม่หน่องจัดตรงให้
พี่เจ้ายังหัวไข่ที่ล่ะ ถ้ากันหัวไข่
ตอนนี้พวกเคยหอยอยู่ใส่มาก่อนเลยนี่
บอกเคย กูบอกเคยหออันนี้กี่คนหลักกันไปวะ
ใส่ซ่องมันเนี่ย
อัน เราไปกินหมองอื่นเราบ่เคยห่อ
ช่วงนี้งานไม่ค่อยมี
แต่ว่า
ไม่ได้ตัวเนี่ย
ช่วงนี้งานไว้ก็ต้องหอนี่แหละแม่เอ้ย แม่กับโบยู
แม่ก็บ่อยู่ ช่วงนี้แม่ก็บ่อยู่
ลูกกับโบยู
พ่อเข่าไปแล้วบ่
ก็เรียกอย่างไรมัน
เขาพ่อ
ออกมานำ
เอาพักว่า
ห่อเลยจ้ะห่อเลย
พัก
ห่อจ้ะห่ออยากได้อยากห่อเอาจ้ะ
เอานี่พ่อเข่าเอานี่
ก็เลยเป็นคอนเทนต์เนาะ
น้องแกง
เอาผัก
น้องแกงกันเลยด้วยเนี่ย
บ่ได้คอนเทนต์เป็นของหอยอีดีได้นี่
คือบ่เอา
เต็มเปียดดูบัตร
ผักไปกินกับอันนี้แม่
เอาอยู่ไอ้เพิ่งท่วง
กินกับปลาแดกบองไหมลูก
พักเอาใส่ถุงกันดีกว่ามันหลายโพด
บอกว่าแต่พวกนี้เสือพระพักรวบ
แม่เราเลือกเอาเฉพาะ
เราอยากเอาผักอยากให้เรา
ผักลวกบ่ ผักลวกใส่กล้องผักดิบใส่ถุงซะ ไม่ถุงผมถุงอาหารด้วย
เดี๋ยวเอาให้พี่น้องเบิ่งมีถุงหูหิ้วเราเอา
น้ำแข็งกันเลยที่ได้เด็ด
อะไรก่อน
มาอยู่
น้ำแข็งกันเลยที่ได้มาวะ
น้ำแข็ง
เอาถุงหูหิ้วมาเลยลูกแม่เสีย
มือ
นี่เอาตั้งก่อน
เอาให้ คุยบ้านเราเบิ่งมาถุงหูหิ้วนี่มีลูกผู้ใด ถุงหูหิ้วมีลูกแม่น้องกับลูกคุยบ้านพี่เล็ก
มีอยู่คนหนึ่งบ่มีแค่เนียนบ่เออ
บอ มีแค่สองคน
อย่าหลายคนเด้ออันตราย
บอมีแค่สองคนนี่ เป็นถุงที่มีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแม่หนองอ่ะลูก
ไหนบ่เธอเป็นเอ้ย
เอาเลยเอาเลย พี่น้อง
กับแซ่บได้นะฮอได้
พี่น้องให้เห็นว่าดิ
เอาอันนี้กับแซ่บเด่นนี่ต้มสมนี่
ครับ
แกงสม
บ่มีไผกิน
เดี๋ยวนะ
หายเนี่ย
เดี๋ยวมันกลับมา มันเป็นแบบนี้นะคันแม่หนองไล่อยู่นี่
เขาก็เป็นแปลกๆนี่เลย
มันก็เป็นเด็ก
เขาคือเป็นแปลกๆ
บ่เคยพอกับเขาอยู่ใส่เดือน
บอมีบอเคยหอกับเขาอยู่ใสจักเทือแต่ว่ามือนี่หอ
เอาสองมาแล้วนะตี
ย้อนหยังลูกหอย้อนหยัง
หอยมางานบ่ค่อยมี งานไม่ไม่มีก็ต้องพึ่งบารมีแม่นี่แหละช่วงนี้
พ่อ
ต้มปลากัน
พ่อบอกมี่
หอแบบนี้นะ
เอาไปฝากเมียเดียวกันผมนี่
ต้นบักพร้าวที่ไหนครับ
เนี่ยอยู่ใกล้ๆนี่เดี๋ยวจะพาไปเดิน
ข้าว ข้าวมันเลย นี่จะขังขามาจังไรอยู่ของน้อง
FC
นะกระถุงมาน้ำเลย
มันไปแล้ว
เป็นบิดเอาข้าวสิ
เมียนเอาเข้า
เดี๋ยวจะพาเดินไปดูแต่ว่าต้องดูว่า
มันปีไปบอกมีมันไง
มันต้นติดเตี้ยแต่ว่ามันสิแก่ไปแค่นั้นล่ะ
คมลง
ไปฝากมันไม่แทรกเมียเดียวหย่ำ
ไม่เป็นไรอย่างนั้นหรอกได้เยอะดอก
เอา
ของนั่นเยอะ
มันแซ่บแสบเลยบะหมี่
ไง
อย่าบีบแล้วมันจะแตก
เอาต้มปลาคือเปล่าป่ะเนี่ย
อันนี้แซ่บปลาสดมันแซ่บ
ต้มปลาวะ
เอาไปเคยออกดิบอดหลังงานดิออฟฟิศนี่ซึ่งมันอย่างซึ่งนั่นนำไปนั่นนี่
ไง
ต้มปลาเด้
อีกต้มหนึ่งต้มปลาพอดี
เอากล่องมันก็ปิดอะไรวะ
ปิดได้ไหมเห็นแล้วถึง
นี่ไหมต้มปลาเอามาเนี่ย
มอง
ต้มปลา
เอามันอันที่เอาต้มปลาได้
นี่อันนี้ยังไม่มีใครกินเลยเนี่ย
ตอนยังไงนี่
มีตอนใหญ่อยู่ครับ แต่ตอนมันนำใช้ทีหลังเอา น่าจะเป็นตอนไหล
พี่น้องเห็นแม่น้องปะจ้า
เสือบองเกื้องนะ
เห็นแม่น้องปะจ้าแม่น้องอยู่พี่เด้อเบิ้งลูกซ้ายแล้วตังอย่างไรพี่น้องเบิ้งเอาได้เนี่ยเบิ้งนี่
มันหลายพวกพี่น้องเสียดาย เสียดายมากเลย
ผมปิดอะไรยี่หลีเลย
เอาคนน้ำปลาปลาคนละ
เอาบ้างลงเอาบ้างลง
เอาปลาไหมเอาปลาไหม
อันนะครับเปลี่ยนปลาไหมเลย
มันอาจจะมีบางอันที่ไม่ใช่
มันคนละรุ่น
เอาลองดูมันสื่อมาคนละตัว
ปลาคนละหลุด
โอ้ขย้อนแมน
นี่ไอ้รุ่นอะไรเนี่ยยามาฮ่าบอก
ได้ปะ
ยามาฮ่า
คนละอันโอ้กันตายผมก็ได้พักด้วยนี่
เงี้ยบอก
บ่ได้
ได้ว่าเดี๋ยวหาไหม
ไปหามาใหม่ฝาเยอะๆนะเอามาลองดู
ฟ้าบ่เป็นอันบ่มีไล่ครับผม
คือว่าเอาเหมือนเลยได้หน่อยไหมผักไหม
โอ้มันคน ปลาคนละรุ่นดีหลี
ใส่ผัก
นั่นไหม มันใส่ได้อีกอยู่ไหม
เดี๋ยว
มันเต็มอ๋อ
มันหมดเต็ม
แต่ว่าปลาเนี่ยเต็มแล้วแม่
แม่
พี่น้องเอ้ยเป็นตาภูมิใจบ่ว่าแม่หนองเฮ็ดกับข้าวแซ่บบ่แซ่บถ้าบ่แซ่บจริงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ่ฮอพี่น้อง
น้ำพอแล้วมันสีเงียเปียก
ไม่เคยห่อนากินจ้า
เราบ่เคยห่อแล้วกินหนูเอาน้ำใส่อีกนิดนึงไหม
เต็มเฟียดเอาผมบอกเลย
เพราะมันเปียกมันเดียวมันเปียกนะแม่
อ๋อ
เมื่อไรครับ
เดี๋ยวไปเอาฝามาใหม่อยู่
ได้ปะ
มันน่าจะฝาบ่
เดี๋ยวผม
มันคนละใส่กัน
ถือรุ่น มันคนละใจ
ห่างกันนิดนึงนี่แหละ
อากันนิดนึงเดี๋ยวเขาเอามาใหม่
เออกระซังอ่ะ เอาถุงมั่งเนี่ย
เอา เขาได้แป๊บปะเนี่ย
เอาเข่าใช่ยังไงเนี่ย
นี่ไงกล้อง
นี่ไงตลับสุดท้ายพอดีเป็นข้าวเนี่ย
จับมือผู้ดังจับ
เอา
มืออัน
มือฟังนี่เดี๋ยวฟังขวาไปจับนั่นกิน ก็เชีย
เนี่ยเอาเขาเส้นหันสิ
โบ
มือหลังขันสีมาคือบิ๊กบอกเลยว่ารายการอาหารขอเมนูนี้เมนูนี้สั่งได้
เรื่อง
รับรองมาแซ่บกว่าร้านอาหาร
ครับ
ไทยก็ได้ลาวก็ได้จีนก็ได้ได้แม่น้องเฮ็ดได้ทุกแนวเด้
โตจีนดิ
จีนก็ทำได้
นั่งมือคืออยาก